เทปพิเศษวันนี้ค่ะ เราพาทุกคนมาตามหาบ้านใกล้รถไฟฟ้ากันต่อค่ะหลังจากที่เทปพิเศษตอนที่แล้วนะคะ
ครับ
เราพาไปตามหาบ้านใกล้รถไฟฟ้าสายสีเขียว ตอนเหนือของกรุงเทพมหานครกันมาแล้วซึ่งถ้าใครยังไม่ดูเนี่ยสามารถย้อนกลับไปชมกันก่อนได้นะคะ
อืม
แต่ว่าถ้าดูแล้วนี่วันนี้เลย เราพามาต่อยอดตามหาบ้านใกล้รถไฟฟ้าสายสีเขียวตอนใต้ของกรุงเทพกันบ้างค่ะ
ใช่ครับโอ้วันนี้พี่แต่งตัวมาเข้าธีมเลย
เออจริงด้วย
สีเขียวเหนียวซับมาพร้อมกับรถไฟฟ้าสายสีเขียวเลยครับ
ค่ะ
คือต้องบอกก่อนว่ารถไฟฟ้าสายสีเขียวเนี่ยเป็นสายที่สำคัญมากๆของกรุงเทพนะครับ อย่างที่บอกไปในหลายครั้งเนาะสายนี้เนี่ยเป็นสายแรกของกรุงเทพนะครับแล้วก็มีผู้ใช้งานเยอะที่สุดเลย
ค่ะ
แล้วก็สายเนี้ยเขายาวมากๆนะฮะตั้งแต่สถานีคูคตในจังหวัดปทุมธานีเนี่ยยาวลงมาจนถึงเคหะที่สมุทรปราการเลยนะครับเพื่อให้เข้าใจง่ายๆเนี่ยขอแบ่งสายนี้ออกเป็น
อืม ค่ะ
3 ส่วนแล้วกัน ส่วนตอนเหนือเนี่ยก็จะอยู่ที่ส่วนต่อขยายสถานีห้าแยกลาดพร้าวนะครับไปจนถึงสถานีคูคตที่เราพาไปชมกันมาแล้วในตามหาบ้านใกล้รถไฟฟ้า EP ที่แล้ว ส่วนตรงกลางเนี่ยจะเป็นตั้งแต่สถานีห้าแยกลาดพร้าวยาวลงมาจนถึงอ่อนนุชเลย อันนี้จะเป็นช่วงตัดผ่าใจกลางเมืองกรุงเทพ
อา ค่ะ
ราคาที่ดินหรือว่าอสังหาริมทรัพย์ต่างๆ จะสูงมากไม่ว่าจะเป็นคอนโดบ้านเดี่ยวทำให้หาราคาจับต้องได้ง่ายเนี่ยอาจจะยากหน่อย
อืม
แล้วก็โซนสุดท้ายเป็นโซนช่วงใต้ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาโฟกัสที่โซนใต้ตรงนี้แหละ จะเป็นโซนที่เริ่มเชื่อมต่อจากกรุงเทพนะฮะเข้าสู่จังหวัดสมุทรปราการนะครับสภาพแวดล้อมเนี่ยก็จะเริ่มมีความเป็นเมืองอุตสาหกรรมมากยิ่งขึ้นนะฮะ
อืม ค่ะ
แต่ยังสามารถอิงแหล่งอำนวยความสะดวกที่กระจายอยู่บนรถไฟฟ้าแนวนี้ได้อยู่นะ
อืม
มีทั้งแหล่งงานห้างสรรพสินค้า โรงเรียนแล้วก็โรงพยาบาลชั้นนำมากมายนะครับ
ค่ะ
ยังสามารถเชื่อมต่อเข้าสู่ตัวเมืองกรุงเทพชั้นในได้ง่าย ซึ่งข้อดีของโซนนี้เลยนะครับ ก็คือเป็นโซนที่เป็นพื้นที่พักอาศัยที่ยังไม่หนาแน่นมาก แล้วก็ราคาที่ดินยังไม่สูงด้วย
ค่ะ
ทำให้เรายังพอหาพื้นที่พักอาศัยที่อิงรถไฟฟ้าในราคาย่อมเยาได้ ซึ่งตรงนี้เราสามารถนั่งรถไฟฟ้าไม่กี่ต่อไม่กี่สายเนี่ยเข้าไปทำงานในเมืองได้ หรือว่าจะไปแหล่ง hang out ตามเอกมัยทองหล่อก็ได้นะครับ
อืม
รวมถึงโซนใต้นี้นะครับก็ยังมีแนวโน้มการเติบโตในอนาคตที่สูงด้วยครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเร็วๆนี้นะจะมีโครงการเมกะโปรเจกต์อย่าง
อืม
Cloud 11 นะอยู่ใกล้ๆตรงนี้เลยนะ
ครับ
เป็น Mixed Use Project ขนาดใหญ่ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ แล้วก็อีกหนึ่งโครงการก็คือ Bangkok Mall เป็นห้างสรรพสินค้าที่มีพื้นที่กว่า
ครับ
80,000 ตารางเมตร
อืม
ซึ่งนอกจาก 2 โปรเจกต์นี้เนี่ยจะนำพาความเจริญเข้ามาในโซนนี้แล้วเนี่ยยังมีโอกาสที่จะทำให้ที่ดินรอบๆเนี่ยมีมูลค่าเติบโตขึ้นไปด้วยนั่นเองค่ะ
ครับ แน่นอนครับ
ทีนี้มาพูดถึงภาพรวมของตลาดบ้านแนวราบในโซนนี้กันบ้างค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าถ้าเป็นทำเลใกล้เมืองหน่อยอย่างสักสถานีอ่อนนุชถึงอุดมสุขเนี่ยราคาบ้านมือหนึ่งในปัจจุบันเรียกได้ว่าค่อนข้างแรงทีเดียว
อืม แน่นอน
เพราะว่าส่วนใหญ่นะคะเขาจะเปิดมาที่ราคาสัก 10 กว่าล้านบาทไปจนถึงราคา
ครับ
60 ถึง 70 ล้านบาทก็มีให้เห็น แล้วโครงการที่เกิดขึ้นนะคะ ส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นโครงการที่มียูนิตไม่เยอะเป็นโครงการขนาดเล็ก ซึ่งนั่นมันก็แสดงให้เราเห็นว่าทำเลในโซนนี้ที่ดินเขามีความเป็น
อืม
rare item ไปแล้วนั่นเอง
ครับ
แล้วทีนี้นะคะถ้าเราเป็นคนที่มองหาบ้านแนวราบที่จับต้องได้ง่ายมากยิ่งขึ้นล่ะ
อืม
อันนี้เราก็จะแนะนำนะคะ ให้ดูสักตั้งแต่สถานีสำโรงไปจนถึงเคหะดู เพราะว่าเท่าที่เรา research มาเนี่ยบ้านในโซนนี้เนี่ยยังพอที่จะมีราคาที่จับต้องได้ง่ายมากยิ่งขึ้นในงบสัก
ครับ
2-6 ล้านเนี่ยยังมีให้เห็น ซึ่งก็จะได้เป็นสักบ้านทาวน์โฮมแล้วก็บ้านแฝดค่ะ
แน่นอนเลยครับ segment นี้น่าสนใจมากนะฮะเพราะว่านอกจากจะมีราคาจับต้องง่ายแล้วเนี่ยเขายังมีราคาเริ่มต้นพอๆกับคอนโดในโซนนี้ด้วยนะครับ
อืม
ซึ่งแน่นอนพอเป็นพื้นที่แนวราบเนี่ยเราก็จะมีพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านเนี่ยเยอะขึ้นนะฮะแต่ว่าระยะทางที่ห่างจากรถไฟฟ้าเนี่ยอาจจะไม่ได้ใกล้ถึงขั้นที่แบบเป็นระยะเดินเหมือนคอนโดนะ
ค่ะ อืม
แต่ว่าก็สามารถต่อรถต่อหนึ่งไปใช้งานได้ค่อนข้างสะดวกนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราสองคนรวบรวมโครงการแนวราบที่อยู่ใกล้กับรถไฟฟ้ามาให้ทุกคนชมถึง 6 โครงการนะครับจะเป็นโครงการที่เราใช้เกณฑ์เดิมเลยก็คือต้องเป็นโครงการใหม่นะฮะที่ยังเปิดขายอยู่ห่างจากรถไฟฟ้าไม่เกิน 3 กิโลเมตรนะครับที่สามารถไปใช้งานได้ง่ายๆนะครับทั้งหมด
ค่ะ
6 โครงการไปชมกันครับ
มาเริ่มกันที่ BTS สำโรง เป็นสถานีที่มีจุดจอดแล้วจรอยู่ด้วย แถมยังเป็นสถานีที่สามารถ interchange กับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองได้ ทำให้ใช้เดินทางไปโซนศรีนครินทร์ลาดพร้าวได้สะดวกเช่นกัน โดยสถานีนี้นะคะจะมี 1 โครงการค่ะ กับไอโคเปนสุขุมวิท 76 ตั้งอยู่ในซอยท่าทรายนะคะ ใกล้กับถนนสุขุมวิทแล้วก็รถไฟฟ้าสถานีสำโรงประมาณ 3 กิโลเมตร รวมถึงยังสามารถเชื่อมต่อทางด่วนบูรพาวิถีก็สะดวกเช่นกัน โดยโครงการนี้นะคะมีส่วนกลางครบทั้งสระว่ายน้ำฟิตเนสและสวนอยู่โซนด้านหน้า ส่วนแบบบ้านของเขานะคะจะเป็นทาวน์โฮมมีให้เลือก 2 แบบ แบบเริ่มต้นจะหน้ากว้าง 5 เมตร จอดรถได้ 1 คัน ส่วนแบบใหญ่จะหน้ากว้าง 5.7 เมตร สามารถจอดรถได้ 2 คันค่ะ ความน่าสนใจของที่นี่คือบ้านทั้ง 2 แบบของเขาเนี่ยมีห้องอเนกประสงค์ชั้นล่างที่สามารถปรับเป็นห้องนอนเพิ่มเติมได้ และยังสามารถเชื่อมต่อกับห้องน้ำได้ในตัว โดยในห้องน้ำนะคะจะใช้เป็นประตูบานเลื่อนพร้อมกับมีทางลาดสำหรับรถเข็นได้ด้วยค่ะ ส่วนราคาเริ่มต้นในปัจจุบันนะคะจะอยู่ที่ 3.44 ล้านบาทค่ะ
ขยับมาที่สถานีแพร่กษากับโครงการ Anasiri ศรีนครินทร์แพร่กษาจากแสนสิริครับ ที่นี้ตั้งอยู่บนถนนแพร่กษาช่วงต้น ซึ่งจะห่างจากสถานีแพร่กษาประมาณ 2.7 กิโลเมตรครับ โดยโครงการจะมีตัวเลือกทั้งทาวน์โฮมและบ้านแฝดทั้งหมด 4 แบบให้เลือกด้วยกัน เริ่มที่ทาวน์โฮมหน้ากว้าง 5.2 เมตร รองรับ 2-3 ห้องนอน พื้นที่ใช้สอย 99-118 ตารางเมตร ในราคาเริ่มต้น 3.19 ล้านบาท ส่วนบ้านแฝดจะรองรับ 3 ห้องนอนขนาด 144-162 ตารางเมตร ในราคาเริ่มต้น 6.09 ล้านบาท มาพร้อมส่วนกลางสไตล์เมดิเตอร์เรเนียน ให้มาครบทั้งสระว่ายน้ำ ฟิตเนส สวนส่วนกลางและ kids room น่าใช้งานเลยครับ
ถัดมากับเพียวมิกซ์สุขุมวิทแพร่กษาค่ะ ตั้งอยู่ในซอยเทศบาลบางปู 30 ห่างจากถนนแพร่กษา 250 เมตรเท่านั้น และที่สำคัญคือที่นี่ใกล้กับ BTS แพร่กษาในระยะประมาณ 1.2 กิโลเมตร ซึ่งถือเป็นโครงการที่ใกล้รถไฟฟ้าที่สุดจากใน list ของเราเลยค่ะ นอกจากนั้นสถานีนี้เนี่ยยังติดกับห้างใหญ่ในโซนนี้อย่าง Big C Place แล้วก็ Robinson Lifestyle ด้วยค่ะ โดยที่นี่จะเป็นโครงการทาวน์โฮมขนาดเล็กที่มีเพียง 5 ยูนิตเท่านั้น ซึ่งเขาไม่ได้เข้าจัดสรรนะคะ ดังนั้นก็จะไม่มีพื้นที่ส่วนกลางให้ใช้งาน แต่ว่าก็จะไม่มีภาระค่าส่วนกลางด้วยนั่นเองค่ะ โดยจุดเด่นของที่นี่เลยคือเรื่องของราคาที่คุ้มค่ากับพื้นที่ใช้สอย ในราคาเริ่มต้นที่ 3.59 ล้านบาท จะได้เป็นทาวน์โฮม 3 ชั้นที่มีพื้นที่ใช้สอยเยอะถึง 150 ตารางเมตร ซึ่งถ้าเทียบกับโครงการอื่นใน rate ราคาใกล้เคียงกันเนี่ย ส่วนใหญ่จะได้บ้าน 2 ชั้น ซึ่งก็จะมีพื้นที่ใช้สอยน้อยกว่านี้ค่ะ ส่วนฟังก์ชันของที่นี่นะคะจะได้ 4 ห้องนอน โดยมี Master Bedroom 2 ห้องขนาดใกล้เคียงกันเลยค่ะ แต่ว่าตัวบ้านของที่นี่เนี่ยจะไม่ได้หน้ากว้างมากนักนะคะ อยู่ที่ 4 เมตร ดังนั้นก็จะสามารถจอดรถได้ 1 คันค่ะ
มาที่สถานีเคหะ ซึ่งเป็นสถานีที่จะมีอาคารจอดแล้วจรด้วยครับ กับโครงการ Blessity Park สุขุมวิทบางปู ตัวโครงการอยู่ในซอยเทศบาลบางปู 47 สามารถเข้าออกจากโครงการได้ทั้งถนนแพร่กษาและถนนสุขุมวิทเดินทางสะดวกหรือจะใช้รถไฟฟ้าก็มีให้อิงได้ถึง 2 สถานีเลย ทั้งสายลวดและเคหะ แต่จะใกล้สถานีเคหะมากกว่าที่ประมาณ 1.5 กิโลเมตรเท่านั้นครับบ้านของโครงการนี้เนี่ยจริงๆเขาจะมีทั้งทาวน์โฮมและก็บ้านแฝดนะครับ แต่ปัจจุบันทาวน์โฮมโซเอาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนตัวบ้านแฝดน่าสนใจเลยครับ เพราะรองรับ 4 ห้องนอน แถมยังได้พื้นที่เยอะถึง 150 ตารางเมตร และส่วนที่เชื่อมกันของบ้านแฝดเนี่ยเขาจะมีเพียงส่วนของหลังคาที่จอดรถเท่านั้นครับทำให้ตัวบ้านค่อนข้างได้ความเป็นส่วนตัว ให้ feel คล้ายๆกับบ้านเดี่ยวเลยครับ ในราคาเริ่มต้นที่ 4.29 ล้านบาท นอกจากนั้นส่วนกลางก็ให้มาครบตามมาตรฐานครับ ทั้งสวนหย่อมสระว่ายน้ำฟิตเนส แถมยังได้ co-working space แล้วก็ kids room มาให้ด้วยครับ
ถัดมากับ Bless Ville สุขุมวิทบางปู ตั้งอยู่ในซอยเทศบาลบางปู 47 แยก 19/2 อยู่ใกล้ BTS ถึง 2 สถานี แต่ว่าโครงการนี้จะใกล้กับสถานีเคหะมากที่สุด ห่างเพียง 1.5 กิโลเมตรเท่านั้น ต่อรถแป๊บเดียวก็ถึงสถานีแล้วค่ะ โดยโครงการนี้นะคะจะมีเพียง 147 ยูนิตเท่านั้น ถือเป็นโครงการจัดสรรที่ยูนิตน้อยที่สุดจากใน list ของเราเลย ได้ความเป็นส่วนตัวนะคะ การ sharing ส่วนกลางก็ไม่เยอะ ซึ่งส่วนกลางที่นี่เขาก็จัดมาให้ครบนะคะ ทั้งสระว่ายน้ำฟิตเนส แล้วก็สวนสำหรับตัวบ้านนะคะ เขาจะเป็นทาวน์โฮม 2 ชั้น มีพื้นที่ใช้สอย 108 ตารางเมตร จัดฟังก์ชันมา 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ แล้วก็จอดรถได้ถึง 2 คัน ในราคาเริ่มต้นที่จับต้องได้ง่ายที่สุดจากใน list นี้เลยค่ะ อยู่ที่ 2.39 ล้านบาทค่ะ
และโครงการสุดท้ายกับศิวารมวิลเลจสุขุมวิทบางปู 58 ตัวโครงการตั้งอยู่ในซอยเทศบาลบางปู 58 ห่างจากถนนหลักอย่างถนนสุขุมวิทแค่ประมาณ 600 เมตรเท่านั้น และห่างจากรถไฟฟ้าสถานีเคหะประมาณ 2.3 กิโลเมตรนะครับ ขับรถไปจอดที่อาคารจอดแล้วจรแล้วนั่งรถไฟฟ้าเข้าเมืองได้สะดวก โครงการนี้จริงๆแล้วเนี่ยเขามีทั้งทาวน์โฮมและบ้านแฝด แต่ปัจจุบันบ้านแฝดขายหมดไปแล้วนะครับ ส่วนทาวน์โฮมจะมีหน้ากว้าง 5.4 เมตร ที่ดินเริ่มต้น 18.9 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 124 ตารางเมตร ฟังก์ชันรองรับ 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ ในราคาเริ่มต้น 3.19 ล้านบาท ส่วนกลางของโครงการก็ให้มาครบตามมาตรฐานทั้งสระว่ายน้ำฟิตเนสและสวนส่วนกลาง นอกจากนั้นยังมี Co-working Space และ Kids Room มาให้ด้วยครับ
และนี่คือ 6 โครงการบ้านแนวราบใกล้รถไฟฟ้าสายสีเขียวตอนใต้ของกรุงเทพมหานครที่เราเอามาฝากทุกคนกันนะคะ โดยจะมีระยะไม่เกิน 3 กิโลเมตร แล้วก็ในงบราคาที่จับต้องได้ง่ายสัก 2-6 ล้านบาทค่ะซึ่งถ้าเพื่อนๆชอบโครงการไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกับพวกเรากันได้เช่นเคย
ครับ
หรือถ้าอยากให้เราไปรวบรวมบ้านในทำเลไหนอีกก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ค่ะ
ครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปพิเศษแบบนี้นะฮะสามารถเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ง่ายๆ ไม่เสียเงินสักบาทเลยนะครับ ฟรีเพียงแค่กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ขอคนละ1คอมเมนต์นะครับ จะเป็นกำลังใจให้พวกเรามากๆเลย รวมถึงเดี๋ยวพวกเราจะเข้าไปตอบทุกคอมเมนต์เลยด้วยครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมกับน้องแป้งเนี่ยขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ